กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับผมกับเกม Titanfall 2 นะครับผมอันนี้เป็น part 2นะครับ หลายคน สงสัยว่าทำไมผมแบ่ง part แรกเป็น ต้องซอยมันด้วยนะครับ คือจะอธิบายอย่างนี้ มัน ค่อนข้างที่จะ มันเป็นความละเอียดสูงอะนึกออกไหม ผมต้องซอยซอยซอยเพื่อให้คนเน็ตช้าเขาดูได้ นะครับ ต้องเข้าใจตรงนี้ด้วย แล้วการ์ดจอที่ถาม เอ้ยไม่ใช่ CPU ที่ถามมานะครับ ทำไมมันเป็น 6007K นะครับ มันมีแต่ i5 ไม่ใช่เหรอ บางคนก็สงสัยนะครับ ไอ้ผมก็งง เอ้ย ของเรามันเป็น 6007 นี่หว่า พอผมไปดูในคลิปของผมอีกทีนะครับ ดูดีๆอ้าว เฮ้ย ปรากฏว่ามันเป็น 7600 จริงๆ <laughs> ผมพิมพ์ผิดนั่นเองนะครับ ไม่ใช่นะครับ เป็น i7 6700K นะครับ ไม่ใช่ 7600 นะ ผมไปพิมพ์สลับกันนั่นเองนะครับ <laughs> ก็มาเล่นกันต่อเลย อย่าให้เสียเวลานะครับ ก็ต้องขออภัยด้วยที่ทำให้เข้าใจผิดนะครับ เพราะว่า CPU ของผมมันเป็น i7 6700 นะครับ ไม่ใช่ i7 7600K นะครับ ต้องขออภัยด้วยละกัน <laughs> พิมพ์ผิด เอาเลข 6 กับเลข 7 ไปสลับกัน อ้าว โหลดนานพอสมควรนะครับ โอ้โห frame rate ตกหวบเลย <laughs> ต้องเข้าใจว่าการ์ดจอผมมันไม่ได้แรง ระดับ ที่ว่า frame rate 60 ตลอดนะครับ
Major Anderson went this way.
แต่ที่ เห็น frame rate 60 ตลอดเนี่
It could be a shortcut to the rendezvous point.
ย ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน
I recommend we proceed.
ก็ปรับสุดของมันแล้วนะครับ ปรับสุดของมันที่จะสามารถ เดี๋ยวดู option เนี่ย ปรับสุดหน้าจอของผมเนี่ยมันมีความละเอียดเท่านี้นะครับ อันนี้ก็ normal no low low display disable นะครับ มันก็ไม่ได้เต็มของมันหรอก เพราะว่า คือ CPU อ่ะมันได้ แต่ว่าการ์ดจอมันไม่ได้ไง แต่แค่เนี้ย ภาพมันก็สวยแล้วนะผมว่า หรือว่าไม่สวยวะ ถ้าใครไม่สวยก็ รีเซ็ตมันเลยนะครับ รีเซ็ตอยู่ตรงนี้ Restore เนี่ย Apply นี่เห็นไหม ภาพมันจะ กลับมาสวยเหมือนเดิม ผมไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมเมื่อกี้ภาพมันถึง เบลอๆนะครับ มาดู option กันอีกทีหนึ่ง เนี่ย มันมีอะไรเพิ่มมามั่ง มันจะกลายเป็น High มันจะปรับเองอัตโนมัติอะถ้าเรากด Restore ตรงนี้นะครับ อันนี้จะให้กูทำอะไร ไม่รู้เหมือนกัน ให้วิ่งไปตามทางเลยไง
Watch your step.
ก็มีงงๆบ้างนะครับ เพราะว่าผมไม่เคยเล่นมาก่อน
What is this place?
ขนาดเล่นรอบ2แล้วเนี่ย
Accessing files. Unknown.
ยังมึนๆอยู่เลย
What are we doing here, BT?
คือก่อนหน้านี้ เล่นไปแล้วไงแต่ว่าก็ยัง
We must proceed through this facility and continue to the rendezvous point with Major Anderson.
งงๆมึนๆ
It is our only chance of survival.
ขึ้นหุ่นยนต์ดีกว่า
Transferring controls to pilot.
มันจะพากูไปไหนวะเนี่ย หุ่นยนต์โดดไม่ได้วะ อะไรเนี่ย เฮ้ย ปืน ได้ปืน กด F1 ดูสิ โอ้โห
Ash, this is Blisk.
ถ้าจำไม่ผิด
I copy, over.
น่าจะเป็นปืนลูกซองนะ
This is Ash.
ใช่ หรือเปล่าวะ
Go ahead.
Kane is not responding. I think our militia pilot's trying to be a hero. He's got to be headed your way.
อะไร โอ้โห
Kill him.
Understood.
ทางแค่นี้หุ่น ยนต์วิ่งได้ด้วยเหรอวะ
Ash out.
Who's Blisk?
He is a war criminal, wanted by the militia, commonly employed by the IMC.
ไปทางไหนครับ
Blisk was responsible for the death of my previous pilot, Captain Lastimosa.
อะไรเนี่ย ชุดเกราะของหุ่นยนต์ โอ้ กูก็นึกว่าชุดเกราะ อะไรวะนี่อ่ะ ด่านนี้ค่อนข้างจะมึนตึ๊บเลยนะฮะ เท่าที่เคยเล่นมา โอ้ย อะไรวะเนี่ย จรวดหรือเปล่าเนี่ย โอ้โห เฮ้ย ไอหุ่นยนต์ที่เราเห็นอยู่ในนั้นนี่หว่า อยู่ในห้องเมื่อกี้ โอ้โหย ตัวเล็กๆนี่ก็ยิงเจ็บเหมือนกันนะเนี่ย เปลี่ยนเป็นปืนอันเก่าดีกว่าไหม เดี๋ยว ไม่ใช่ปืนอันนี้ นี่ โอ้ย โดนยิงเยอะๆ หลายๆนัด หุ่นเราก็พังได้เหมือนกันนะ ไปทางไหนต่อครับ ออกจากหุ่นยนต์
I'm engaging hostile infantry.
อาวุธเพียบเลยครับ นี่คือปืนอะไรวะ โอ้ ปืนยิงระเบิด เดี๋ยวนะ นี่ปืนอะไร อ๋อ ปืน ไม่เอาดีกว่า นี่ เอาปืนนี่แหละ <laughs> ดีสุดแล้วนะ อ๋อ
I'm engaging hostile infantry.
ใครยิงหุ่นยนต์กู ใครยิงหุ่นยนต์กู อย่ามายิงหุ่นยนต์กูนะ นี่คือหุ่นยนต์ของกู ไปไหนวะ ไปไหนต่อครับ อ้าว ขึ้นหุ่นยนต์ดีกว่า ช วับชวับ
Pilot mode engaged.
ให้เราไปไหนเอ่ย ตาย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  ตายตายตายอย่าขึ้นมาอย่าขึ้นโอ้โห ตาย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  ตาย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  นี่ต่อยไหม <laughs> หุ่นยนต์ต่อยได้ด้วย เอาตกใจหมดเลย นึกว่าเหยียบระเบิด อะไรวะเนี่ย เปียงเปียงเปี ยงเปียง
Enemy Titan acquired. You're mine, pilot.
เอา โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยตายกูตาย อย่านะโว้ยอย่านะโว้ย หมดยังวะ ตาย ตูม
Enemy Titan down.
ระเบิดเละ ต่อยแม่งเลย โอ้โหเยอะวะเฮ้ย
Good. Now it's my turn to kill an SRS pilot.
เปียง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  ตายตาย
Go to hell, pilot.
กูให้มึงหมดแม็ก เลยเนี่ยโอ้โห
Salvo core away.
โดนเขาให้แล้วกู
Burst core ready.
ต่อยแม่งเลย ต่อยแม่งเลย นี่แลกหมัดกัน หาพลังงาน ไอหุ่นนี่ยิงเลอเซทุกทีเลย นะ
Hostile Titan in sight. There ain't nowhere to run, outlaw.
First core ready.
เอ้ยยิงขีปนาวุธ
First core activated.
ตายตายมึงตายมึงตายแน่ๆเปิดเลย
Enemy Titan down.
ไม่เหลือครับ
Okay, Outlaw, let's dance.
ตาย จน มุมแล้ว
Watch this.
หนีไม่พ้นโอ้โห
Servo away.
หนีไม่พ้นครับจนมุมแล้ว ไม่เหลือ
Good work, pilot. Your skills are greatly improving.
ไม่รอด สุดยอดครับผม มีอะไรต่อไป อะไรเนี่ย อ๋อ
Pilot, this loading dock's cargo lift offers a shortcut through the facility.
โอ้โห มันโรงงานอะไรวะเนี่ย
Check your HUD for the control panel.